กันนะครับว่ากล่องพัสดุนี้คืออะไรมาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรมาชิมกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันคืออะไรทำไมมันแกะยากแท้คือแพ็คดีแท้ แทนแทนแทน คนที่ส่งมานะครับก็คือ คุณจอยนะครับ คุณจอยจาก สกลนครนะครับ เก็บไว้ที่นี้ดีกว่า แพ็คดีดีเนาะ แทนแทน การแพ็คดูสิครับดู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  แกะเข้ามาข้างในอีก นั่นคือ ถึงถึงถึง มันคือ Yummy นะครับมันคือ Yummy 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 พริกกรอบ Yummy เห็นไหม ลองดูว่ามัน เรามาแกะชิมกัน ทานกับกับข้าวก็ได้นะครับทานเล่นๆก็ได้นะครับ มันเป็น อาหารให้พลังงาน ลองทานเล่นๆดูดิ อือหือ กรอบมากกรอบมาก กรอบจริง อร่อยอร่อย มันกินขนมเลยอ่ะคุณจอย อร่อยจริงอร่อยจริง เรามา mix and match กันนะครับ ด้วยการ ถั่วนะครับ peanut peanuts นะครับ and fried chili นะครับพริกทอด Yummy mix together in the box.
นี่ครับ มีการความชื้นด้วยเนาะ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาก่อนนะครับ ปิดฝา แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับ mix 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 นะครับ เราก็จะได้แทนแทนแทน Fried chili and peanuts นะครับ เห็นไหมครับ กินเล่นๆ ให้พลังงานได้ ช่วงบ่ายๆ ดื่มกับกาแฟได้เนาะ นะครับ กาแฟช่วงบ่ายๆหิวๆนะครับ แทนแทนอร่อย ลองชิมนะครับ ลองดู ลองดูเนาะ สำหรับพริกทอดอร่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ สั่งซื้อที่คุณจอยนะครับ Yummy หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสี่ สองแปดเก้า สี่เก้าสองสาม นะครับ มาอร่อยด้วยกันเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ